เออเออ มันจบแล้ว คราวนี้ต้นโยนจบเหตุแล้วล่ะ ฝ่ามือแข็งแกร่งเช่นนี้ แม้ว่าจะเป็นผู้อาวุโสใหญ่ก็หยุดมันไม่ได้ง่ายๆหรอก ช่างทรงพลังอะไรเช่นนี้ ผู้โสใหญ่ ตั้นยุนก็ไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่คะ ใช่แล้ว ครั้งที่แล้วตั้นยุนก็รับฝ่ามือของชินยงกงได้ไปเต็มๆ แต่เขาไม่เป็นอะไร งั้นครั้งนี้เขาคงไม่เป็นอะไรเหมือนกันใช่ไหม มันไม่เหมือนกัน ฝ่ามือตะวันสรรพสิ่งหนึ่งเดียว นั่นคือฝ่ามือที่ปล่อยพลังของมือนักรบร้อยออกไป ในการโจมตีเพียงครั้งเดียว ต่อให้เป็นข้าถ้ารับฝ่ามือนั่นเข้าไป ข้าคงสาหัสไม่น้อย ส่วนท่านยุนข้ากลัวว่า ไม่ ข้าไม่เชื่อ ท่านยุน เจ้ายังจะตายไม่ได้นะ ฮ่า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  คนที่หัวเราะเป็นคนสุดท้ายต่างหากที่คือผู้ชนะ ท่านยุน เห็นแกจะเก่งตรงไหนเลยนี่ เฮ้อ ท่านยุนตายเพราะน้ำมือของผู้โสชินต่างหาก ดูเหมือนว่าจะไม่มีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นอีกแล้วล่ะ โถเอ้ย ท่านยุน เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์โดดเด่นจริงๆ ทำไมต้องมาถูกฉินหยงกงฆ่าด้วยนะ ฮ่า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  ข้าทำไมพวกเจ้าทุกคนได้เห็น ว่าคนที่ต่อต้านข้ามันจะตายเช่นนี้ทุกคน ใครบอกว่าข้าตาย ข้ายังมีชีวิตอยู่และสบายดี อะไรกัน เอ่อ ท่านยุนเขา ไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย ท่านยุน ท่านยุนเขาสบายดี <laughs> เยี่ยมไปเลย เขายังไม่ตาย ขนาดโดนฝ่ามือนั่นก็ไปเต็มๆแล้ว เขายังไม่เป็นอะไรเลยสักนิด พลังป้องกันแข็งแกร่งเกินไปแล้ว ท่านยุน นี่แกแข็งแกร่งกว่าผู้โสซะอีก ข้าอยากเข้าไปทำความรู้จักกับเขาเลยจริงๆ ที่นี่มันเป็นไปได้ยังไง เขา เขาโดนฝ่ามือของข้าเข้าไปเต็มๆ แล้วเขาก็ไม่บาดเจ็บ ต้องขอบคุณฝ่ามือของเจ้า ที่ทำให้ข้าสามารถทะลวงหงเหมิงโอเวอร์ลอร์ดขั้นที่สองได้ เจ้าโจมตีข้ามามากแล้ว คราวนี้ถึงตาข้าบ้างแล้วล่ะ อาฮะ ท่านยุน เจ้าจะทำอะไร ข้าเป็นผู้โสบังคับใช้กฎหมายชั้นนอกนะ เจ้าทำร้ายข้า เจ้าไม่กลัวจะโดนลงโทษงั้นหรือ ไม่ต้องกังวล ข้าจะชกแค่หมัดเดียว หลังจากที่ชกแล้ว ความข้องใจของข้าจะหายไป และข้าจะปล่อยวางทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ หนึ่งหมัด ตั้นหยุนเป็นเพียงขอบเขตกำเนิดจิตวิญญาณ และการป้องกันของเขานั้นแข็งแกร่งมาก งั้นแปลว่าการโจมตีของเขาไม่น่าจะรุนแรง ถ้าหากหนึ่งหมัดนี้สามารถยุติความรู้สึกข้องใจของเขาได้ เช่าเฉินก็จะมาสร้างปัญหาให้กับข้าไม่ได้ แค่หมัดเดียวไม่ใช่หรือ โอเค จัดมาเลย หากว่าเจ้า กำปั้นหงเหมิงพลังศักดิ์สิทธิ์ อ้า ไอสัตว์นรก เจ้าทำลายรากฐานของข้า เจ้าสัญญากับข้าแล้วว่า ถ้าได้แค่หนึ่งหมัดเจ้าจะโทษข้าไม่ได้ และอีกอย่างข้าไม่ได้ฆ่าเจ้าสักหน่อย หยินจงกงโจมตีตั้นหยุนไปหลายครั้งแต่ก็ไร้ผล แต่ตั้นหยุนโจมตีแค่หมัดเดียวหยินหยงกงถึงกับกระหักเลือด ช่องว่างระหว่างพลังช่างแตกต่างกันยิ่งนัก แบบนี้ใครเป็นผู้โสในสาวกกันแน่ละเนี่ย หรือว่าข้ากำลังฝันอยู่ พับผู้อาวุโส ท่านหยุนมันทำลายรากฐานของข้า ท่านช่องล้างแค้นให้ข้า ผู้โสใหญ่ ท่านหยุนมีจิตใจที่ชั่วร้าย และไม่มีความเคารพต่อผู้อาวุโส ขนาดตอนนี้ก็เป็นเพียงศิษย์ชั้นนอก เขายังทำลายรากฐานของผู้อาวุโสบังคับใช้กฎหมายได้ ตระกูลของเขาจะต้องเป็นพวกตระกูลนอกรีตเป็นแน่ ผู้อาวุโสใหญ่จะต้องทำลายรากฐานของมัน และขับไล่มันออกจากนิกายซะ นี่มัน หนานี้ มู่หลงกุลเจ้าโง่ มองสถานการณ์ไม่ออกหรือไง ให้ข้าไปทำลายรากฐาน การบ่มเพาะปลูกของตั้นหยุนเนี่ยนะ พลังของจินหยงกงไม่ด้อยไปกว่าข้าแม้แต่น้อย แต่ตั้นหยุนกลับสามารถล้มจินหยงกงได้ด้วยหมัดเดียว แล้วข้าจะเอาชนะตั้นหยุนได้ยังไงล่ะฮะ มู่หลงกุล เจ้ามันไร้ยางอายเกินไปแล้ว เห็นได้ชัดว่าเจ้าสมรู้ร่วมคิดกันก่อน และหมัดที่ท่านหยุนโจมตีก็ได้เห็นความเห็นชอบจากผู้โสฉินแล้ว ถูกต้อง ท่านหยุนเพียงแค่ตอบโต้เท่านั้น ผู้โสใหญ่ข้าจะปกป้องท่านหยุน ผู้โสใหญ่ท่านหยุนเป็นผู้บริสุทธิ์ข้าจะปกป้องเขา ข้าเองก็โดนจินหยงกงกับมู่หลงกุลกดขี่มานานแล้ว พวกเขาต่างหากที่สมควรได้รับโทษ ข้าเห็นเหตุการณ์ที่นี่ทั้งหมด มู่หลงกุลตั้งใจจะเปลี่ยนดำเป็นขาว ข้าจะปกป้องท่านหยุนด้วยเช่นกัน เราทุกคนยินดีจะปกป้องท่านหยุน เป็นไปได้ยังไง บ้านะ ทำไมถึงมีคนจำนวนมากมาปกป้องท่านหยุน ไร้ยางอาย ฮึ เนื่องจากทุกคนมีความคิดเช่นนี้ ในนามของผู้โสใหญ่ ขอออกคำสั่งขับไล่ผู้โสฉินออกไปจากนิกาย ส่วนมู่หลงกุลจะถูกปรับสามสิบเท่าดำเนินการทันที จะจบแล้วทุกอย่างจบสิ้น ทำไมข้าต้องมีมีเรื่องอย่างกับพระเอกไอ้ตั้นหยุนนี้ด้วยฟ้า มู่หลงกุล ลงพื้นที่พร้อมลงโทษ ไม่ ปู่ของข้าเป็นผู้โสในนิกายชั้นในนะ ทำไมข้าถึงถูกลงโทษล่ะ ข้า ข้าจะไปฟ้องคุณปู่เพราะพวกเจ้ารวมหัวกันฆ่าข้า เดี๋ยวดิ มู่หลงกุล เจ้าคิดว่าปู่ของเจ้าเป็นผู้โสชั้นใน แล้วจะสามารถเพิกเฉยต่อกฎของนิกายได้ เจ้าก็รู้ว่านี่คือนิกายชั้นนอก เฮ้อ เป็นบ้าอะไร ข้าจะไปแล้ว ใครกล้าเหยียดข้าก็เข้ามาสิ ข้าจะทำให้มันรู้ซึ้งเอง เวนเอ้ย มู่หลงกุล มันจะอวดดีเกินไปแล้ว เฮ้อ ใครมันจะไปฆ่าทำอะไรคนที่มีปู่เป็นผู้โสชั้นในกันล่ะ ในอนาคตเรายังถูกมันกดขี่แบบเดิมอยู่อีกงั้นล่ะ หยุด มู่หลงกุล คนอื่นอาจจะกลัวภูมิหลังของเจ้า แต่ข้าไม่สนใจ ตั้นหยนเป็นเจ้าอีกแล้ว ทำไมเจ้าถึงมีปัญหากับข้ามากมายนัก หากใครไม่ทำให้ข้าขุ่นเคือง ข้าก็จะไม่ทำให้เขาขุ่นเคือง และหากใครกล้าทำให้ข้าขุ่นเคือง ข้าจะจัดการมันให้ถึงที่สุด ผู้โสใหญ่ ให้ข้าเป็นคนลงโทษมู่หลงกุลจะได้หรือไม่ อืม ว่าไงนะ ช้าก่อน ผู้โสใหญ่ ข้ายินดีที่ได้รับการลงโทษ แต่ท่านช่วยเปลี่ยนคนลงโทษจะได้ไหม มันสายไปแล้ว หนึ่งตบนี้เพื่อศิษย์พี่ทุกคนที่เจ้ากดขี่ ส่วนหนึ่งตบนี้เพื่อศิษย์พี่มู่เหมิง ส่วนหนึ่งตบนี้เพราะเจ้ามันหน้ามันไส้ ข้าใบหน้าหล่อเหลาของข้า ฮ่าฮ่ายอดเยี่ยมไปเลยเจ้าบ้ามู่หลงกุล เจ้าก็มีแบบนี้เช่นกัน วันนี้ข้ามีความสุขที่สุด ท่านยุนรอข้าก่อนเถอะ การทดสอบภูเขาดาวตกกำลังจะเปิดขึ้น เมื่อถึงวันนั้นจะเป็นวันตายของเจ้า ที่พักสักแห่งในห้องโถงใหญ่ รุ่นหลง เมื่อสิบปีที่แล้ว ข้าพเจ้าบนภูเขานั่นเจ้าเป็นเพียงเด็กหลงป่า ข้าจึงพาเจ้าเข้ามาในนิกาย ผู้โสสิบนิกายชั้นนอก กั้วเจิงโจว ช่วยบอก ข้าช่วยเจ้าหาข่าวคราวของครอบครัวของเจ้ามาตลอดสิบปี และในที่สุดข้าก็พบ หลิวลู่หลง นี่จริงเหรอ ครอบครัวของข้าอยู่ที่ไหน ตระกูลหลิวในเมืองวังเย่ ข้าจะไปหาพวกเขา อย่ารีบร้อนไปเลยลู่หลง ข้าได้ส่งคนไปรับพวกเขาอีกแล้ว อีกไม่นานพวกเขาจะมาถึง พระคุณอันยิ่งใหญ่ของท่านอาจารย์ ข้าจะจดจำไปตลอดชีวิต ผู้โสสิบ ศิษย์ที่ข้าส่งไปรับครอบครัวของเจ้ากลับมาแล้ว ไปกันเถอะ ข้าจะพาไปดูพวกเขา ผู้โสสิบข้าไปถึงที่เมืองวังเย่แล้ว แต่ว่า ตระกูลหลิวถูกฆ่าล้างไปแล้ว มีแต่สุนัขหรือไก่ ไม่ก็ไม่เหลือร่องรอยเลยขอรับ อะไรนะ ใครทำ ใครกันที่มันฆ่าครอบครัวของข้า ข้ายังไม่ทันจะได้เห็นหน้าครอบครัวของข้า เขาคือตั้นหยุน ก็คือศิษย์ใหม่ของนิกายศักดิ์สิทธิ์ ตั้นหยุน ฉันจะฆ่าแก ฮะ ตั้นหยุนเป็นศัตรูคนที่ฆ่าล้างตระกูลของพี่ชายหลิวลู่หลง ทำไม ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ข้าจะทำยังไงดี